สหรัฐยึดเรือบรรทุกน้ำมันของอิหร่านสี่ลำขณะนี้กำลังเดินทางไปยังฮูสตัน เจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวกับสื่อ Wall Street Journal เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าสหรัฐได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันของอิหร่านสี่ลำในน่านน้ำสากลบริเวณช่องแคบฮอร์มุสโดยกล่าวหาว่าเรือบรรทุกน้ำมันปิโตรเลียมของอิหร่านละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐและในขณะนี้เรือทั้งสี่ลำกำลังเดินทางไปยังเมืองฮูสตันรัฐเท็กซัสซึ่งเป็นท่าเรือปิโตรเลียมที่สำคัญของสหรัฐ ตามรายงานของ Wall Street Journal ระบุว่าเรือบรรทุกน้ำมันสี่ลำนะคะ ลูน่า แพนดี้ เบอริง และเบลล่า ถูกยึดทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องใช้กำลังทหารนะคะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเหตุนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะจากเมื่อปีที่แล้วค่ะ มีเรือบรรทุกน้ำมันรวมห้าลำของอิหร่านนะคะที่เดินทางไปยังเวเนซุเอลาเพื่อส่งน้ำมันให้กับเวเนซุเอลาหลังจากที่สหรัฐคว่ำบาตรเวเนนะคะเหตุการณ์เกิดมาตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะความพยายามของอิหร่านคือต้องการที่จะช่วยส่งมอบน้ำมันเบนซินให้กับเวเนซุเอลานะคะปริมาณก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลค่ะไปยังประเทศที่ถูกคว่ำบาตรเศรษฐกิจเช่นเดียวกันกับอิหร่านนะคะเรียกได้ว่า อิหร่านและก็เวเนซุเอลาหัวอกเดียวกันค่ะที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรนะคะ ซึ่งเรือสองลำนะคะที่เพิ่งยึดได้ก็คือเรือเบอริงแล้วก็เบลล่านะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกข่มขู่ให้ยกเลิกการจัดส่งน้ำมันไปยังเวเนซุเอลาโดยเรือทั้งสองได้มีการจดทะเบียนในไลบีเรียนะคะแต่ว่าเจ้าของเรือเป็นชาวกรีกค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาทางด้านของปากีสถานนะคะที่ยึดเรือบรรทุกน้ำมันของอิหร่านด้วยเช่นเดียวกันตามใบสั่งของสหรัฐนะคะ โดยที่ยึดไว้ที่ท่าเรือการาจีตามคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐนั่นแหละค่ะแต่เนื่องจากไม่เคยมีรายงานชื่อของเรือบรรทุกน้ำมันลำดังกล่าวในปากีสถานนะคะเลยไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเรือทั้งหนึ่งในสี่ลำที่บรรทุกน้ำมันลำนี้ในปากีสถานเดินทางไปฮุสตันด้วยหรือเปล่านะคะฝ่ายบริหารของทรัมป์ค่ะได้เริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างเข้มงวดต่อรัฐบาลเตหะรานตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะลดการส่งออกน้ำมันของอิหร่านให้เหลือศูนย์ค่ะแต่ยังส่งผลให้อุตสาหกรรมอื่นๆของอิหร่านลดลงไปด้วยนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอ้างว่าอิหร่านละเมิดแผนปฏิบัติการร่วมฉบับสมบูรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะซึ่งเป็นข้อตกลงทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันที่อิหร่านได้ตกลงในการควบคุมการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับยูเรเนียมค่ะที่เป็นวัตถุในการที่จะ สะสมพลังงานนิวเคลียร์นะคะทำให้ต้องถูกคว่ำบาตรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะไม่ได้มีแค่อิหร่านกับทางด้านของสหรัฐเท่านั้นแต่ว่ายังมีประเทศอื่นๆนะคะที่ถูกใบสั่งแล้วก็ต้องเข้าร่วมในการคว่ำบาตรน้ำมันของอิหร่านด้วยล่ะค่ะก็ไม่สามารถที่จะทำการค้ากับอิหร่านได้ต่อไปการคว่ำบาตรของสหรัฐนะคะก็ทำให้เตหะรานเสียลูกค้าปิโตรเลียมสำคัญสำคัญรายใหญ่ๆไปหลายรายทีเดียวล่ะค่ะ